หญิงลีศรีจุมพลเคลื่อนไหวทันทีออกมาเปิดใจหลังเบนซ์อดีตแฟนหนุ่มออกมาฟาดกลับแบบหนังคนละม้วน กลางรายการโหนกระแส จากกรณีที่ทางเพจดังได้ออกมาแฉโดยโพสต์ให้ความร่ายยาวว่า วงการลูกทุ่งนี่ไม่เคยให้กูได้พักกันเลยนะอย่าคิดว่าผู้ชายจะเจ้าชู้ได้อย่างเดียว เพราะผู้หญิงก็ลันลาได้ไม่แพ้กันกูได้กลิ่นตุตุว่าตอนนี้นักร้องลูกทุ่งสาวท่านหนึ่งมีโลกสองใบ สับรางเก่งไม่ไหวสับไปสับมามีปัญหารถไฟปะทะกันเฉยเลยแม่เอ๋ย สุดท้ายเรื่องอีรุงตุงนางเกือบถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยกันนี่เมียกูโวย ตำรวจทำงานกันจ้าละหวั่นเลยเด้อขนลุกเลยค่ะซึ่งต่อมาก็ทางเพจอีกี้ขยี้ข่าวออกมาเปิดเผยชัดเจนว่านักร้องหญิงคนดังกล่าวก็คือ หญิงลีศรีจุมพลและเจ้าตัวก็เพิ่งออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยหญิงลีก็ได้ให้สัมภาษณ์คร่าวๆว่ายืนยันไม่ได้คบซ้อน เรื่องทั้งหมดเกิดจากมีปัญหากับแฟนที่คบกันอยู่และได้มีโอกาสได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่สุดท้ายได้รู้ว่ามีโลกสองใบแล้วไม่ work ก่อนจะยุติความสัมพันธ์กับโลกใบที่สอง และยังได้พูดถึงกรณีที่ถูกอีกฝ่ายคุกคามอีกด้วย หญิงลีเปิดใจทันทีหลังอดีตแฟนหนุ่มฟาดกลางโหนกระแส เรื่องราวดังกล่าวกลับมาร้อนระอุยิ่งกว่าเดิมเพราะอดีตแฟนหนุ่มที่มีนามว่าเบนได้ออกมาเปิดใจ โต้กลับพร้อมเล่าเรื่องราวเป็นฉากๆในรายการโหนกระแส เรียกได้ว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยก็ว่าได้แต่ล่าสุดหญิงลีศรีจุมพลก็ได้เคลื่อนไหวทันทีหลังจากที่รายการโหนกระแสจบลงโดยได้ออกมาเปิดใจกับ สำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่าพอดีเพิ่งลงจากคอนเสิร์ตมาตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ จากที่อีกฝ่ายได้ออกมาเปิดใจกับโหนกระแส ส่วนตัวหญิงลีมีความคิดเห็นเบื้องต้นว่า เรายังไม่ได้ดูที่เขาออกมาพูดในรายการเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูรายการก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกมาอัปเดต และจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งพอดีเพิ่งลงจากคอนเสิร์ตมาเป็นเวลาเดียวกันเลยส่วนตัวที่เบนออกมาพูดนั้นเราไม่มีอะไรออกมาโต้หรือแย้งอะไร เพราะเราได้พูดไปหมดแล้วตั้งแต่วันแรกที่ออกมาแถลงข่าวซึ่งเราพูดในส่วนของเราไปหมดแล้ว และหลังจากนั้นก็มีทางฝ่ายชายออกมาโต้กลับอีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้เราก็ยังไม่ได้ดูของวันนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแล้วจะอัปเดตไปอีกทีหนึ่ง